น้องแมวลักษณะ3สีมักจะเป็นเพศเมีย น้องแมวเนี่ยโดยปกติถ้าไม่ใช่สีขาว สีที่อยู่บนตัวน้องแมว 1 สีจะอยู่บนโครโมโซม X 1 ตัว ดังนั้นถ้ามี2สีจะต้องมีโครโมโซม X 2 ตัว ซึ่งถ้าน้องแมวมีโครโมโซม X 2 ตัวเนี่ยก็คือน้องแมวเพศเมีย เช่นเดียวกับมนุษย์เพศหญิง ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าน้องแมวที่มี3สีมักจะเป็นเพศเมีย แต่ก็มีเพศผู้บางตัว กรณีที่อาจจะมีโครโมโซม X เพิ่มมาอีก1ตัว มี3สีได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าน้อยมาก ในเมื่อน้องแมวตัวผู้3สีหายาก หลายๆวัฒนธรรมรวมถึงสังคมไทยด้วยเนี่ยมีความเชื่อว่าแมว3สีเพศผู้นำโชคนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อิงหลักวิทยาศาสตร์ไว้นะครับ จะได้ไม่งมงายมากนัก ความรู้ดีๆจากหมอเอกนะครับ บ๊ายบายครับ